สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tipmanee พยากรณ์สำหรับการอ่านดวงทำนายไพ่ยิปซี เป็นการทำนายดวงอ่านดวงแบบโหราศาสตร์ไทย ดูได้ทั้งลัคนาและราศี เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง ฉะนั้นดูเพื่อเป็นแนวทางในการนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันสำหรับในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงของชาวธาตุน้ำ ราศีกรกฎ ราศีพิจิก ราศีมีน ในช่วงของเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ในความที่บอกว่า วิบากกรรมสู่โชคชะตานะคะ ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ของชาวธาตุน้ำจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันได้เลย Six of Pentacles หกเหรียญ Nine of Swords อัศวินถือดาบ The World ความสุข ความสมหวัง ความสำเร็จนะคะ ความสมบูรณ์ หรือการเริ่มต้นก็ได้เหมือนกัน The World คือทุกสิ่งทุกอย่าง Eight of Cups การเริ่มต้นที่ดี ความรัก ความห่วงใย ความใส่ใจ ความผูกพัน ความเห็นอกซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ คือการเริ่มต้นสิ่งที่ดีงาม ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้สำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ ที่บอกไปนะคะ วิบากกรรมสู่โชคชะตา ทุกสิ่งทุกอย่างมันย่อมมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะ ในช่วงตอนนี้สำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ ราศีกรกฎ ราศีพิจิก ราศีมีน ในช่วงตอนนี้คุณรู้สึกสมบูรณ์นะ ความรู้สึกมันบ่งบอกออกมาว่า คุณ คุณสมบูรณ์ คุณพร้อมอ่ะ มันคือการแบ่งปันนะคะ คือการแบ่งปันให้ออกไป ถ้าพูดถึงในความรักในความสัมพันธ์ในช่วงนี้สำหรับชาวธาตุน้ำแล้ว คือความรักที่คือการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ คือการแบ่ง คือการเข้าใจ คือการเห็นอกเห็นใจผู้อื่น แต่ก็ต้องให้ ให้ไปเท่าที่ เท่าที่เราช่วยได้นะคะ ให้ไปแล้วมันไม่ลำบากตัวเอง เหมือนกับความรักเช่นกัน เหมือนกับเรารักเขาก็รักตัวเองบ้างนะคะ อย่าทุ่มเทให้หมดใจเผื่อ เผื่อผิดหวังนะคะ เราต้องสำรองความรู้สึกนั้นไว้ด้วย เผื่อด้วยค่ะ เผื่อหัวใจไว้ด้วย ไม่ต้องไปรักใครให้เต็มร้อยให้เต็มหัวใจ ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งในอนาคตเกิดความรักไม่แน่นอนนะคะ มันมีความผิดหวัง คุณจะได้ตั้งรับกับความเจ็บช้ำนั้นได้อย่าง ง่ายนะคะ จะได้ไม่ ผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่าในความสัมพันธ์ และก็ต้องเผื่อใจไว้รักษาตัวเองด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าทุ่มเทให้เขาไปหมดทั้งใจ ซึ่งไพ่ใบนี้ก็บอกอย่างนั้นเหมือนกัน เผื่อใจไว้ด้วยนะคะ รักเท่าที่เรารักนะคะ แล้วก็รักตัวเองด้วย ขอไพ่ขยายไพ่ตัวตนสำหรับ ชาวธาตุน้ำให้ละกันนะคะ ในความสัมพันธ์ในความรักครั้งนี้เป็นอย่างไร และในอดีตที่ผ่านมาที่ชาว ธาตุน้ำได้พบได้เจอมันคือกรรม และต่อไปนี้มันจะเป็นโชคชะตาสำหรับชาวธาตุน้ำด้วยหรือเปล่า Temperance ใช่แล้วค่ะ มันคือการเปลี่ยนแปลง ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมเดินหน้า ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น เมื่ออดีต เมื่อครั้งเก่าๆ มันเป็นยังไง เราต้องการที่ไม่อยากที่จะกลับไปจุดเดิม ไม่อยากที่จะเป็นสิ่งเดิมๆ ไม่อยากผิดหวัง ต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะปรับเปลี่ยนบุคลิก ลักษณะนิสัย อารมณ์ หรือแม้กระทั่งการเป็นอยู่นะคะ การใช้ชีวิตในแต่ละวันนะคะ อยากเป็นคนใหม่ อยากมีรักที่ดี ก็ต้องปรับต้องเปลี่ยนตัวเองนะคะ มองในทิศทางที่มันดีขึ้น แล้วจะทำให้ชีวิตของคุณมัน เดินหน้าต่อไปนั่นเอง Seven of Wands เจ็ดไม้เท้า หมายความว่าคุณต้องชูคุณต้องเข้มแข็งนะ ในช่วงตอนนี้ คุณต้องเข้มแข็งให้หนักแน่น และก็ต้องสู้นะคะ สู้กับอะไร กับความรู้สึก กับความคิดในใจของตัวเอง สู้กับปัญหาที่มันจะเข้ามาในช่วงตอนนี้ด้วย The Chariot นะคะ ก็คือแบ่งรับแบ่งสู้ มีหัวใจของนักรบ อันไหนอยู่ในจังหวะที่พร้อมที่จะลุยก็ลุย พร้อมที่จะรับก็ต้องตั้งรับให้ดีนั่นเอง คือเป็นทั้ง ทั้งนักรบนะคะ ทั้งสู้แล้วก็ตั้งรับให้ได้ในเวลาเดียวกัน ในขณะที่เจอกับมรสุม เจอกับปัญหา เจอกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาทดสอบความสัมพันธ์ของคุณในช่วงตอนนี้ Queen of Swords ราชินีถือดาบก็ยังบอกว่าอะไรที่มันชัดเจนก็ต้องให้มันชัดเจนนะคะ อย่าล้อเล่นกับความรักความสัมพันธ์ในช่วงตอนนี้ เพราะที่ผ่านมาคุณเจ็บช้ำมามากพอแล้ว คุณไม่อยากเจอ กับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่แน่นอน ความรักครั้งนี้มันต้องชัดเจนสำหรับชาวธาตุน้ำณตอนนี้ Hermit ก็คือการอยู่ คนเดียว คุณเคยผิดหวัง คุณเคยเสียใจ คุณเคยผ่านจุดของคำว่าการอยู่แบบคนเดียวโดดเดี่ยวมาแล้วสักระยะหนึ่ง และต่อไปนี้ในชีวิตที่คุณจะได้พบได้เจอมันคือเรื่องของชีวิตที่ต้องฟันฝ่าในเรื่องของอุปสรรค เรื่องของปัญหา หรือความไม่เข้าใจกัน ความไม่แน่นอนในชีวิตก็ได้นะคะ และคุณจะได้รับโอกาสนั้น Page of Cups เด็กถือถ้วย โอกาสของการเริ่มต้นใหม่ของชีวิตที่มันดีขึ้น การได้รับโอกาส ในการเริ่มต้นในชีวิตในความรักครั้งใหม่นะคะ คนรักของคุณในช่วงตอนนี้เขาก็ลุยนะ ตัวเขาก็มีในเรื่องของอุปสรรคเหมือนกัน มีอุปสรรค มีปัญหา เขาก็ลุย เขาก็สู้ ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ บางทีด้วยอารมณ์ด้วย ต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองนะคะ บางทีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง โกรธง่ายหายเร็ว แต่มันก็เป็นอารมณ์ อาจจะมีอุปสรรคปัญหาเกี่ยวกับอารมณ์ แล้วก็ในเรื่องของการเดินทางนะคะ ที่เกิดขึ้น แต่เขาก็พร้อมที่จะสู้พร้อมที่จะลุย หรือมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่มันมากกว่าสองคนก็ได้ แต่เขาสู้นะ เขาไม่ถอย คนรักของคุณเขาเป็นคนที่กล้าที่จะเผชิญหน้ากับอุปสรรคทุกๆอย่างที่มันเข้ามา เป็นคนที่ตรงไปตรงมา แล้วก็พร้อมลุยอ่ะ พร้อมลุยพร้อมสู้อ่ะ คนนี้พร้อมลุยพร้อมสู้ ขอให้ขยายคนรักให้และกันนะคะ ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ คนรักของคุณเขา เขาคิดอะไรอยู่ เขาเป็นอะไรนะคะ แล้วในอดีตที่ผ่านมาตัวตนของเขาเจอกับอะไรบ้าง The Emperor เขาเป็นคนที่อยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงาน เป็นคนที่มีอายุเยอะมากกว่าตัวคุณก็ได้ ห้าถึงสิบ ปีขึ้นไป อาจจะรวมถึงชาวต่างชาติด้วยก็ได้สำหรับไพ่ใบนี้ และเป็นคนที่มีตำแหน่ง มีหน้าที่การงาน สส หัวหน้ายศนะคะ นายพล นายพันต่างๆ หรือเจ้าของธุรกิจ กิจการหุ้นส่วน คือเป็นคนที่มีในเรื่องของตำแหน่ง อาชีพที่สูงประมาณนั้น แล้วก็คนอายุเยอะมากกว่าตัวคุณนะ ในช่วงตอนนี้ อืม ควีนก็มาด้วย Queen of Wands และอยากที่จะเริ่มต้น ต้องการเลยแหละ ต้องการการเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ที่มันดี ที่มันชัดเจน เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ อยากเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ และจะได้โอกาสนั้น เป็นสิ่งที่ดีงาม แล้วก็สวยงาม แต่บางทีลึกๆในความสัมพันธ์ในความรู้สึกในหัวใจของเขาอะเก้าดาบ เขาเคยเจ็บนะ เขาเคยทุกข์ เขาเคยเศร้า เขาเคยเสียใจ เขาเคยผิดหวัง บางครั้งมันเป็นความเจ็บ เจ็บช้ำภายในจิตใจ เหมือนเป็นฝ่ายที่แบบถูกกระทำ ถูกปล่อย และหลังจากนี้ไป Judgment เขาจะได้รับโอกาส จากเรื่องราวที่มันทำให้เขาเจ็บช้ำ เสียใจ เป็นทุกข์ เขาจะได้รับโอกาส Judgment ก็คือการประกาศข่าวดี สิ่งที่รอคอย สิ่งที่เขาต้องการนะคะ คนรักของคุณต้องการ เขาจะได้รับข่าวดีจากการรอคอย จริงด้วยค่ะ Page of Pentacles ความมั่นคง ความมั่นคงในชีวิตของเขานะคะ การได้เริ่มต้น ความมั่นคง เขาจะได้มาซึ่งความมั่นคงในชีวิต ได้หลักทรัพย์ ได้ความเชื่อมั่น ได้อะไรบางสิ่งบางอย่างแทนใจ ได้ของมีค่าก็ได้ เด็กถือเหรียญนะคะ ถือเหรียญเนี่ยหนึ่งเหรียญเด็กด้วย หมายความว่าได้เกินตัว ได้สิ่งของมีค่า ได้โฉนด ได้ที่ดิน หรือได้หลักทรัพย์อะไรที่ที่มันเยอะที่มันใหญ่อะนะคะ อืม เขาจะได้ในช่วงตอนนี้ ได้จากอะไร ได้จากเนี่ยข่าวดี ได้รับข่าวดีก่อนในสิ่งที่เขารอคอย แล้วเขาก็จะได้ อาจจะได้ของมีค่า ของแทนใจ ทรัพย์สิน รถบ้านอะไรก็ได้นะคะ จะได้มาในช่วงตอนนี้ ในความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะ The World ก็ยังเข้ามาบอก คือไพ่ของบอกว่าสมบูรณ์คู่กันเริ่มต้นรักครั้งใหม่ก็ได้เหมือนกันนะคะ The World คือที่สุด ครอบคลุมทั้งตัวคุณและตัวเขา ถือว่าเป็นโชคชะตาทั้งตัวคุณและเขาได้ ได้มาพบกันในจังหวะที่ที่มันเหมาะสมแล้วสำหรับในช่วงนี้ และได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ที่ดี มีในเรื่องของความสุข ความเห็นอกเห็นใจ ความเข้าใจซึ่งกันและกัน The World เนาะ มันคือทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้ว และก็ได้เริ่มต้นความสุขความสมบูรณ์แบบเข้ามาในชีวิตสำหรับชาวธาตุน้ำในช่วงตอนนี้ สุดท้าย Eight of Cups คือความรู้สึกที่บอกว่าการเริ่มต้นที่ดีไม่พอ ยังได้ในเรื่องของความใส่ใจ ความห่วงใย ความเห็นอกซึ่งกันและกันนั่นเอง ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ เข้าใจซึ่งกันและกัน เป็นความสัมพันธ์ที่ที่ดีงามสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับชาวธาตุน้ำ ราศีกรกฎ ราศีพิจิก ราศีมีน ในช่วงของความสัมพันธ์ในช่วงตอนนี้ สุดท้ายแล้วขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่องอาจารย์ Tipmanee พยากรณ์ เพื่อที่จะได้ทำคลิปดีๆ มาให้ได้รับชมรับฟังกันต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ